ไปดูก่อน เสียงอะไรอ่ะ พี่วาวเหรอหรือว่าพี่ฟิล์ม
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีครับ
เออนั่นดิเล่นอะไร
วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหม
ก็ดี
โอเคงั้นเราจะเล่นยังไงกันดี
ก็น่าจะมีที่แอบเยอะป่ะเขาเห็นมีที่แอบอยู่
ก็ได้นะแล้วแต่ใครจะเป็น
ตีใบกันไหมน้อยออกกัน
ได้มา
ใครอะไรนะใคร
ทำ
ใครแต่งกันก็ออก
ใครแตกต่างเป็น
น้อยออก เฮ้ยอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นขอเป็น
ใช่
งั้นนับเท่าไหร่ดี
1 ถึง 1,000 โอเคน่าจะได้
เล่นถึงกี่โมงแล้วเนี่ยวันนี้
นับเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่
30
30
น้อยไป
50นะโอเคจะเริ่มแล้วนะ
หันหลังไป
นับตรงนี้ใช่ปะ
นั่งลงหันหลังนะ
หนึ่ง
เขานับแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
2 4 5 6เฮ้ยแอบตรงไหนดีอ่ะเฮ้ยขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้วหรือว่าจะห้องน้ำดีเฮ้ยมันก็หาง่ายไปในห้องนี้ ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นมีตู้ไปแอบตู้ดีกว่าเฮ้ยทุกคนตู้นี้เนียนมากๆเลยถ้าเราแอบตู้นี้นะวะเจอแน่นอนมันคิดไม่ถึง โอ๊ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวตายแน่หายใจไม่ออกโอ้หายใจไม่ออกหาที่ใหม่ดีกว่า ในห้องนี้แล้วกันผมไปดูก่อนมีใครแอบหรือยัง เฮ้ยแอบตรงนี้ดีไหมนะหรือว่าตรงนี้เฮ้ยหรือจะเข้าไปคุมโปงในผ้าห่มนี่นะเห็นเขาทำกันหลายช่องลองดูก่อนเผื่อเนียน ไม่ได้หายใจไม่ออกเหมือนกันหาที่แบบโอ้ยหายากจังอะเฮ้ยข้างเตียงกินมาเลย ตรงนี้แหละเนียนสุดแล้ว
แอบตรงไหนดีเนี่ย ข้างบนก็มีเด็กแล้ว ตรงนี้ก็แอบไม่ได้อีกเราตัวใหญ่เกินทำไงดีเลยเนี่ยตรงไหนเนียนๆตรงนี้ก็ไม่ได้เขานับอยู่ ตรงนี้แล้วกันน่าจะเนียนแล้วเนี่ย เนียนไป โอ้ติดอะไรครับเนี่ย
วีว่าจะแอบไหนดีอะวีว่า วีว่าเดี๋ยวเราไปแอบข้างบนกันนะเดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปเดี๋ยวพี่วาวาได้ยินโอเค วีว่าค่อยๆย่องนะเดี๋ยวตกบันได วีว่าจะแอบตรงไหนกันดีอะ
ไม่รู้ค่ะ เฮ้ย ตรงนั้นดีไหมคะ
เฮ้ยขึ้นดีนะวีว่า วีว่าเบาๆเดี๋ยวพี่วาได้ยิน วีว่าเก็บแขนเก็บขานะเดี๋ยวพี่วาวาเห็น วีว่าพี่ว่านะถ้าเกิดพี่วาวาขึ้นมาพี่วาวาต้องเห็นพวกเราแน่ๆเลยงั้นเราปิดไฟดีกว่า
จะดีเหรอคะ หนูยิ่งกลัวความมืดอยู่ด้วย มันจะไม่มีผีเหรอคะ
โหอะไรดีวีว่าเล่นซ่อนแอบพูดเรื่องพงเรื่องผีอะไรเดี๋ยวพี่ไปปิดไฟแล้วนะ พี่ปิดแล้วนะวีว่า เบาๆวีว่า
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 50ครบแล้วนะจะไปหาแล้วนะซ่อนเสร็จยัง ไปหาดีกว่าโอ้ยยังไงก็หาเจอแล้วดูที่มีอยู่แค่เนี้ยไหนไหนก่อนอื่นห้องนอนเลยใช่ไหมล่ะห้องนอนอ่ะมันเป็นที่คลาสสิกอยู่แล้วใครๆเขาก็ซ่อนกันดูห้องข้างล่างก่อนเลยโอ้ยชัวร์ อ่ะ เว้ย เอ้า ไม่มีหรอ ไม่ไหวแล้ว
หมอนไม่มีอ่ะ เฮ้ยหรือว่า ไม่มีคนบ้าจะมีอยู่ที่แคบขนาดนี้ อ๋อดูแล ตู้เสื้อผ้าชัวร์ ไป 1 2 3ใจ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบน นะ1 2 3จ้า ไม่มีอ่ะ อ้าว เฮ้ยเราไปแอบไหน
เสียงอะไรอะ พี่วาวเหรอหรือว่าพี่ฟิล์มหรือโฟกัสกับวีว่าไหมอะ ไม่มีเสียงตอบรับ อ้าว เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มี ทำไงอะ ที่เล็กแบบนี้ ไม่วีว่าก็โฟกัสก็น่าจะมาแอบตรงนี้สักคนดิ ทำไมอะ ผ้าม่านไงนี่ อ่ะ ไม่มีเฉย แอบตรงไหนเพดานเนาะ หรือว่าจะแอบชั้นบนกันหมด ไปดูก่อน ว่าแต่ ในบ้านมันดูแบบ เงียบๆวังเวง โอ้ยน่ากลัว
ห้องนี้แน่นอน
ไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ยเอาดีๆไม่มีหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเริ่มกลัวแล้วนะ หายไปไหนกันหมดอ่ะทุกคนวีว่า โฟกัส พี่ฟิล์มพี่ว้าวไปไหนกันหมดนะอย่าแกล้งกันดิ เฮ้ยไปไหนกันหมดนะเขากลัวแล้วนะ ทำไมมันเงียบๆเย็นๆเสียวหลังแบบเนี้ย รีบลงก่อน ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะทำไมทิ้งเราไว้อยู่คนเดียวโอ้มันน่ากลัวดูดิพูดถึง ทำไมไม่มาสักทีเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามัวไปจับคนอื่นอยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้แอบเนียนอะ โอ้ยปวดท้องอ่ะเมื่อไหร่วะจะหาเจอสักทีเนี่ยนี่ก็ได้เวลากินข้าวเย็นซะด้วยอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหิวหิวหิว ลุกไม่ขึ้นโอ้ย ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น
โอ้ยนี่เราก็แอบนานแล้วเนี่ยทำไมยังหาไม่เจออีกเนี่ย <laughs> สงสัยเราจะแอบเนียนเกินธรรมดาคนมันเก่งอะครับน้องๆว่าแต่มันจะนานเกินไปแล้วนะ เราเกาะตรงนี้มานานพอสมควรแล้วรู้สึกจะไม่ไหวแล้ว หิวด้วยสิ ไปหาอะไรกินดีกว่า โอเค
พี่โฟกัสหนูหิวจังเลยค่ะ
โอ้ยว่าอย่าเพิ่งหิวสิรอให้พี่เขาหาเราเจอก่อน
แต่ว่าเมื่อเย็นนี้หนูกินข้าวไปนิดเดียวเอง
อ้าวเมื่อเย็นนี้วีว่าไม่ได้กินข้าวเหรอ
ก็หนูมัวแต่เล่นโทรศัพท์เลยกินข้าวไปนิดเดียวอะค่ะ
โหงั้นเดี๋ยวอดทนก่อนแป๊บนึงนะ
เมื่อไหร่พี่วาจะมาหาเราเจอคะเนี่ย
วีว่างั้นเดี๋ยวเราแอบไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปวีว่าย่องๆนะ
เฮ้ยทางสะดวกไม่มีใคร ตรงเนี้ยไม่มีใครเพราะสะดวกปลอดภัยแน่นอนเนี่ยตอนเนี้ยวาวานะการจะไปหาคนอื่นแล้วบอกนี้ก็แอบกินก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยค่อยนะ ค่อยเปิดประตู
อ้าวพี่วาว
อ้าวพี่วาว
อ้าวทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
อ้าวแล้วพี่วาวมาทำอะไรล่ะคะ
ก็พี่วาวแอบจนหิวสิเลยออกมากินก่อนเนี่ย
โอ้หนูก็เหมือนกันพี่วาวเนี่ยหนูแอบจนนั้นหนูก็หิวเหมือนกันนะ
กินอะไรกัน
กินเยลลี่
แบ่งกันแบ่งกัน
ให้มาม่าได้แล้ว เอ้านี่มากินอะไรกันเนี่ย
อ้าวพี่ฟิล์ม
เขาก็หาเราเจอหรอกเงียบๆเรายังเล่นแอบกันอยู่นะเฮ้ยงั้นพี่ขอนั่งกินด้วยนะ
คือว่า ลองฟังซิเหมือนพี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเลยอะ ได้ยินไหม
ใช่ค่ะหรือว่าใช่เสียง ผี
ฮะ พี่เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะเหมือนเสียงผีเลยอะพี่
ใช่เหรอสองคนเล่นคันเลยเนี่ย
พี่ฟิล์มเสียงมันคล้ายๆเหมือนจะเป็นเสียงวาวาเลยนะ
พี่ว่าก็น่าใช่นะลองไปดูกันไหม
เออใช่ใช่
ไป